เริ่ม เอาคันใหม่ นี่ แม่น โอ้โห <laughs> คันเขียวนี่เด้ คันเขียว เชี่ย ว้าว คันนี้เนาะ รถไถเนาะ
รถไถ รถไถ รถไถ
อ๋อ สีน้ำเงินนะ
รถไถ
รถอะไรอ่ะ หนึ่ง สอง ลุย ว้าว แรงมาก ลุย บีบแตรนะครับ บายบาย ลุย บรึ้น โอ้ย <laughs> ทำไมมันแข็งแปงแงงอย่างนั้นอะ นับหนึ่ง สอง สาม หน่อย
หนึ่ง สอง สาม
ว้าว โอ้
ไปเป็น
นับด้วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อ๋อ โอ้ย นับด้วย เอาคันใหม่นะ ใส่คันใหม่หน่อย เออ นะ คันนะ นะ โอ้ย ตำกันแล้ว มันตำกันแล้ว หนึ่ง สอง อ๋อ โอ้โห ไปแล้ว คันใดแล่นดีกว่าหมู่ คันใดแล่นดีกว่าหมู่ โอ้ คันนี้แล่นดีจัง เอาคันนี้แล่นตำคันนั้นเบิ่ง หนึ่ง สอง ตัง โอ้โห ไปบ่ ใส่ได้บ่เบิ่งนี่ เอานับให้มันแด่ นับให้มันแด่ ถอยหลังลงติ โอ้โห ถอยหลังลงก็ได้ครับ
นี่ก็ได้
เอา
หนึ่ง สอง สาม
ไปบ่ได้ <laughs> คากิ่ง เอาคันใหม่
กิ่งมันใหญ่
มันใหญ่ เอาคันใหม่พอ เอาคันใหม่
คันใหม่
รถโคนบ่ได้ตินะ รถแมคโครหั้นได้บ่นะ โอ้ย
โอ้ย
ตำกัน
ตำกัน
จักคันแล้วดึงออกมา คันใด เครื่องบินเด้บ่ได้ติละ เครื่องบินแล่นบ่ บ่ได้ เด้แมคโครคันเหลืองหั่นเด้ เนาะ เนาะ มุกตีนโอซิลนะได้บ่ ลองมึงดิ บ่ได้ติ เนาะ รถพ่วงแดงๆ นะ รถลากเนาะ เออ ใส่เลย แล่นได้คันนี้ เพราะว่า ถอยหลังลงก็ได้ เดินหน้าก็ได้ หันตรงๆ นับ พุ้นน่า พุ้นน่า <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ คันหันเด้เนาะ เนาะ เนาะ เนาะ
คันนี้เอาไปก่อน
เอาหมุนหัวดีๆ เอานับพร้อม
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย มันลมป่อง เอารถคันใหม่ไปดัน เอารถคันในไปดันเนาะ เนาะ รถเขียวเดี๋ยวไปดัน ว้าย ตกจอย บายบาย เอาบายบายก่อน ซ่อมก่อน